มายแอนนัท
บันนี่เป็นอะไรเนี่ย ชายเกิลอย่ามัวแต่ยืนมองสิช่วยบันนี่หน่อยตัวแข็งทื่อเลยอยากกระโดดผีอำเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ยตกลงมาอย่างที่เดิม โอ้นั่นตัวอะไรนอนอยู่ ส่องไปสิ ส่อง โอ้นั่นบันนี่นี่ โอ้ยบันนี่เธอมันนอนอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ
ชายก็ช่วยบันนี่หน่อยเมื่อตะกี้ก็ยืนนิ่งอีกแล้วนะตอนนี้ก็ทำเหมือนตอนเมื่อกี้น่ะ
เอ๋ชายเกิลก็เพิ่งตกลงมาเองนะเมื่อตะกี้ที่ไหนล่ะ
อย่ามาทำเฉไฉบันนี่ก็เห็นอยู่ว่าชายเกิลมองบันนี่อยู่นานแล้วนะไม่เห็นจะช่วยสักทีเลย
เอ๋ฉันมองเธออยู่ตรงไหนฉันน่าจะมองเธออยู่ไกลๆแต่
ก็มองตรงนี้กันเนี่ยก็มองอยู่เนี่ย
เอ๋ฉันเพิ่งตกลงมาเองแล้วเธอมันนอนอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
ฉันโดนผีอำเลยนะอยู่ๆก็ฟุบลงไปเลยหน้ามืดตามัวตาลายคล้ายจะเป็นลมยาดมช่วยหน่อยนะ
โอ้บันนี่เธอโดนผีอำเหรอเดี๋ยวฉันช่วยเองเธอรอดแน่ นี่แน่อะ
โอ้ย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 
อะ โอเค น่าจะพอดีพอได้ขึ้นไหมขยับ เอ๊ะดีขึ้นไหมบันนี่
ไม่เห็นจะดีเลย
อ่ะอีกสักทีนะหนึ่งสองสาม โอเค
โอ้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 
รู้สึกตัวขึ้นบ้างหรือยัง
โอ้ ยังไม่ดีขึ้นแฮะ
เอ๊ะผีที่ไหนมาอำเธอน่ะ
เอ้าไอเหรอ
ใช่ฉันไม่สบายน่ะ
เป็นไรน่ะ
เป็นหวัดคัดจมูก
น้ำมูกไหลใช่ไหมปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นกร่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะกระดูกก็เปราะฟันปวดเป็นประหลวดในลำไส้เวลาหายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นอาเจียนวิงเวียนอยู่เป็นประจำบอบช้ำเป็นแผลมีขี้รังแคเต็มศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ยอมออกตามหัวเข่าข้อศอกถลอกถลกตกสะเก็ดเป็นเม็ดผื่นคันและต่อมไขดันปวมเป่งหรือเป็นมะเร็งที่ลิ้นติดเฮโรอีนเสียจนลงแดงมีเลือดออกตามไรฟันหรือเป็นความดันโลหิตสูงใช่เปล่า
โหเป็นหมอเก่าหรือเปล่าเนี่ยบันนี่ทำไมเธอถึงวินิจฉัยได้ขนาดนั้นน่ะ
เปล่าบันดี้ท่องมาตลกเขาก็เล่นกันอย่างนี้นะไทเกอร์แทนที่บันดี้จะได้เป็นแต่ไทเกอร์เป็นซะก่อนเนี่ย
โอ้ย
หายดีแล้วไปดีกว่า
โอ้แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้โดนผีอำนะสิ ขนมที่เธอพกมาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
งำงำ อะไรนะ
ขนมที่เธอพกมาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แต่หมดแล้วว่าไทเกิลนี่ว่าแต่วันนี้มีตัวอะไรมาพิลึก พิกลไหมเธอเห็นอะไรปะ
เอ๊ะฉันไม่เห็นอะไรเลยนะฉันตกลงมาฉันก็เห็นเธอนอนอยู่นอนตะแคงสบายใจเฉิบ
เฮ้ชายเกิลถ้าเธอไม่เห็นก็แสดงว่าไม่มีใช่ไหมเงา
นั่นน่ะสิแล้วเธอน่ะเห็นอะไรไหมหรือมีใครเห็นอะไรบ้างอะถ้าใครเห็นคอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยเพราะชายเกิลไม่เห็นบันนี่เธอก็เห็นไหมน่ะ
เงา ไม่เห็นนะฉันเห็นแค่ชายเกิลยืนจ้องฉันตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
สรุปว่าบันนี่ เอ๋ ฉันว่าเธอแหละฝันนะ
ฮะ
เธอน่าจะฝัน
ไม่น่าใช่นะชายเกิลเธออย่ามั่วคิดจูเบเบ้เด้
เอ๋ฉันเพิ่งตกลงมาเองฉันจะไปยืนเฝ้าเธอได้ยังไงกัน
เฮ้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลชวนเลย
ก็บอกว่าเธอฝันยังไงล่ะทุกคน
แล้วฉันจะฝันไปทำไมล่ะ
โอ้ฉันไม่รู้อ่ะฉันต้องให้ทุกคนช่วยบอกแล้วแหละถ้าใครเห็น
ใครจะบอกบันนี่ล่ะ
ถ้าใครเห็นก็บอกหน่อยนะ
เฮียนะบอกบันนี่ด้วยนะดกดิกดกดิกดกดิก
หวังว่าคงจะไม่มีอะไรแปลกๆออกมานะ
อะไรที่ว่าแปลกๆคืออะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเอ๊ะว่าแต่บันนี่เธอบอกว่าเธอโดนผีอำใช่ไหม
เอ้า คล้ายๆผีอำว่าแต่มันคืออะไรอำเหรอ
คล้ายๆผีอำว่าแต่มันคืออะไรอำ เอ๊ะฉัน ไม่รู้น่ะ
มันต้องเป็นผีอำเหรอ
ใช่นะสิ
ใช่จริงปะเนี่ย
โอ้ก็เอก็เห็นเธอว่างั้นน่ะฉันก็ไม่รู้สินะ
ไงไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
เอเธอพูดมาเองแล้วเธอไม่เชื่อตัวเองฉันละก็งง
ทำไมฉันต้องเชื่อด้วย
หา วันนี้เธอ
เงี้ยว
ไปไหนของเธอน่ะ
ฉันว่าตรงนี้ไม่ เขาบอกไม่ให้ทักแฮะ
โอ้เธอก็คุยแค่กับฉันเธอก็ทักฉันไม่เห็นจะผิดปกติอะไรเลยเธอเราก็คุยกันปกตินี่
แต่เขาไม่ให้ทักเลยชายเกิล
เอ๊ะบันนี่จะทักอะไรใครยังไง
ใครจะไปทักอะไรเขาไม่ให้ทักเลยชายเกิลไม่ให้ทักเลยเด็ดขาดโอ้วันนี้รู้สึกเสียวหน้าแวบๆเลยตอนนี้
โอ้ บันนี่เธอเสียวหน้าฉันรู้สึกเสียวหลังแวบๆเหมือนกันน่ะ
บันนี่
รู้สึกเสียวหลังแปลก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 
ไม่ยุ่งดีกว่า
แปลกมากเออเออ เออเออโอ้ยเฮ้ย เฮ
โอ้ข้นลุกสู้เลยมันเดินผ่านบันนี่ไปเมื่อกี้ชายเกิล
ย ผ่านตัวชายเกิลไปเลยด้วยนะ
โอ้ออกสิ ไปอีกทางสิวิ่งเลยเร็ว
โอ้
โอ้ตาย
เย้ยทางตัน โอ้ไม่
ชายแก้วเธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม
ฉันเห็นเหมือนที่เธอเห็นเลยบันนี่
ไง
โอ้ยตอนนี้ถึงทุกคนจะไม่ได้บอกมาหรือบอกมาแล้วชายเกิลกับบันนี่ก็เห็นแล้วเหมือนกัน
ไม่ได้เราต้องทำสายสิญจน์กัน
โอ้งั้นที่เธอบอกว่าเธอโดนผีอำต้องเป็นผีตัวนี้แน่ๆเลยนะ
ถูกต้องชายเกิลเดี๋ยวทำสายสิญจน์กันแป๊บ
โอ้สายสิญจน์นี้ต้องศักดิ์สิทธิ์มากแน่ๆเลยนะสายสิญจน์จากวัดไหนน่ะ
โอ้ยชายเกิลไม่อยากจะบอกเลยว่าวัดนี้เนี่ยหลวงพ่อให้มาเลยนะเนี่ย
โอ้หลวงพ่ออะไรน่ะ
เฮ้ยวัดซับแหมนหลวงพ่อจัสตินไง
โอ้โอ้ไม่รู้สินะฉันไม่เคยได้ยินน่ะแต่ว่าถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงฉันก็โอเค โอ้
ไงไหมเราเข้าออกได้ปกติถ้าเป็นผีจะเข้าไม่ได้ยกเว้นตัวที่เป็นผีที่เฮี้ยนมากๆเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชายเกิลเธอเข้าไม่ได้เธอเป็นผีเฮี้ยน
โอ้ฉันเข้าได้หรอกดูสินี่ไงวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกน่ะวิ่งเข้าวิ่งออก
อ๋อเหรอ โอเคก็ยังโอเคนะก็ยังได้อยู่ เดี๋ยวฉันจะกั้นสายสิญจน์ให้ครอบพื้นไปเลย
โอเคเยี่ยมมาก
เรียบร้อยสายสิญจน์ล้อมรอบแล้วง่าเราไม่ตายอยู่แล้วชายเกิลเชื่อฉันสิ
ฮ่าถ้าเธอว่าอย่างนั้นก็ตามนั้นเลยฉันมั่นใจว่าผีเข้าไม่ได้แน่ๆน่ะ
ง่าบัดนี้ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเข้าไม่ได้หรอกเข้าไม่ได้อะเบลเบลเบลให้มันมาโผล่หน้าประตูมันก็เข้าไม่ได้
<laughs> ฮ่าใช่โอ้
เออดิโผล่หน้าประตูจริงด้วยแฮะแต่ก็เข้าไม่ได้หรอกเพราะติดไง
มัน มาแล้ว ถอยก่อน คือถอยฉันก็ถอยมาแล้วถึงจะอยู่ข้างหน้าฉันก็ขออยู่ข้างหลังมันนี่ก่อนละกัน
ชายเกิลเธอนี่ขี้กลัวจริงๆเลย ยังไงมันก็เข้าไม่ได้เชื่อบันนี่สิ
โอเคฉันเชื่อ ฉันจะคอยดูมันถ้ามันโดนสายสิญจน์ต้องกรีดร้องโวยวาย แล้วหนีไปแน่ๆเลยน่ะ
ต้องร้องโหยหวนแน่เลยอะเบลเบลเบลเออเบลเบลเบลเทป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 ไงล่ะไงล่ะไงล่ะไงฮะเป็นไงชายเกิล
<laughs> โอ้เจ๋งเวอร์น่ะ
เด้ เฮ้กระโดดเข้ามาได้ฮี
เออ ผีทำไม่ได้โอ้มันกลัว
ไปซะแล้ว <laughs> มันกลัวเรา
<laughs> โอ้ยสำเร็จละทีนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ดีมากเลยสายสิญจน์จากหลวงพ่อจัสตินบีเบอร์วัดซับแมนนี่ดีที่สุดเลย
เฮ้ยฉันก็จะเอาไปบูชา
เอ๊ะไม่ใช่สิต้องวัดดูยูมีนสิ
เอาวัดดูอยู่มีหลวงพ่อจัสติน
ฮ่าฮ่าฮ่า สบายใจขึ้นข้างบนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ไปข้างบนดีกว่า จึ๊บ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 
เท่านี้มันก็เข้าไม่ได้แล้วนะชายเกิลเนาะ
ใช่เลยน่ะ
สบายคันนี้เราก็รออย่างเดียวรออะไรอ่ะ
เออรอเครื่องบินมารับมั้ง
โอ้ดีชายเกิลรอเครื่องบินมารับบันนี่ชอบอยากให้เครื่องบินมารับไวๆ อะเดี๋ยว บันนี่ลืมไปมันเข้าข้างล่างไม่ได้แต่มัน warp ขึ้นมาได้นี้
เอ ตายแล้ว
เหมือนเดิมผีอำ
โอ้บันนี่
ไง
เธอเหมือนอยู่ในรัศมีของมันน่ะ
โดนอำโดนอำโอ้แข็งตัวแข็งตัวแข็ง
โอ้ โอ้ อ๋อเอาอีกแล้ว
ตัวอ่อนเลยนะ
โอ้บันนี่เธออยู่ใต้เท้ามันเลย เธอตายเถอะโอ้โอ้ โอ้ตายเถอะ เย้ย บันนี่ฉันรู้สึกว่ามันกำลังท้าทายอำนาจสายสิญจน์หลวงพ่อ จัสตินวัตถุยูมิของเธอน่ะดูสิ มันท้าทาย
เอ้ยมันออกไปได้ด้วย ท้าทายจริงๆเลย